น้องมันแค่นี้เองเบาๆมือนิดนึงใจเย็นๆเมตตานะครับ โรงเรียนได้มีการเชิญอาจารย์เบียร์ที่สอนธรรมะของทางพุทธศาสนานะครับคราวนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้มีการซักถามปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนอยู่คนหนึ่งถามว่าถ้าผมจะเลี้ยงหมูในสุเหร่าได้ไหม
ถ้าเราเลี้ยงหมูในมัสยิดทางมัสยิดอาบของศาสนาอะไร
ซึ่งแน่นอนครับคนที่ถามเนี่ยก็ไม่ใช่มุสลิมและวงสนทนานั้นก็ไม่ใช่ของมุสลิมเช่นเดียวกันคำถามที่มันไม่ควรจะถามไม่ควรจะเกี่ยวข้องในวงสนทนาธรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาของตนเองก็เอามาพูดเป็นโพร่งอย่างนั้นนะครับทางอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเป็นคำถามที่ปยอมาก
มันจะไปเลี้ยงยังไงมึงก็ปัญญาอ่อนนะ
ประเด็นเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เพราะมีการถ่ายคลิปแล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นต่างๆนำไปโปรยอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กในส่วนของผมเองอาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ผ่านช่วงเวลาที่มีคนที่แอนตี้อิสลามมากกว่านี้ในภาพของผมในความรู้สึกของผมคือผมมีคำตอบในใจให้กับน้องก็คือขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ทางนำเพราะว่าเขาไม่รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเป็นความพิเรนน้องคนเนี้ยไม่ใช่ว่าทำถูกนะแต่ผมกำลังอยากชี้นำสังคมให้ได้มองเห็นตรงกันว่ามันเป็นความพิเรนของเด็กอะมองด้วยความเมตตาแล้วก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์เมตตาให้ฮิดายะห์กับเขาเนี่ยอันนี้คือสวยงามที่สุดในวัยของเราที่เราอยู่วัยนั้นเนี่ยเอาตัวเองไปวัดเหมือนกันว่าในวัยเนี่ยผมทำอะไรที่เกเรยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมเชื่อว่าเวลาที่เราเจอปัญหาหรือเราเจอสิ่งที่เราต้องตัดสินใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะย้อนกลับไปดูท่านนบีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับเหตุการณ์เรื่องราวแบบนี้ยังไงคุณผู้ชมจะคิดต่างอะไรเนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าน้องมันแค่นี้เองเบาๆมือนิดนึงใจเย็นๆเมตตานะครับ